สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาเจอกันอีกแล้วมื้อนี้ บ่ได้ มีอาหารเด้อจ้ะมื้อนี้ มีอิหยังมาเล่าสู่ฟังเด้อจ้ะมื้อนี้ กับ แม่หนึ่ง อยากจะเล่า อยากจะเล่าในตรงนี้เนาะจ้ะ ก็ มันอาจสิเป็น อุทาหรณ์ให้กับ แม่หญิงไทยเฮา เนาะจ้ะอ่าเพราะว่า สาวไทยเฮาเนาะจ้ะสาวไทยเฮาแบบ แต่งงานแต่งงานกับ สามีฝรั่งได้สามีฝรั่งป๊าหลาย หลายอีหลี หลายเนาะจ้ะช่วงนี้ อ่า ก็บางคนก็แบบว่า แล้วก็เว็บไซต์หา อ่าคู่ออนไลน์จั่งซี้ก็หลายหลายจ้ะหลายเป็นที่ยอมรับได้หลายเว็บไซต์เจอดีก็ดีไปเจอร้ายก็ ก็ร้ายเนาะจ้ะในเรื่องแบบนี้เพราะว่าฝรั่งมันก็คือคือคนทั่วไปนี่แหละจ้ะมี มีรวยมีจน อืม มีโหด มีดี มีใจดีมีใจร้าย เนาะจ้ะอืม อ่ะก็สิบ่ก็สิบ่เอาไปหลายเด้อจ้ะมื้อนี้อ่า อ่าแม่หนึ่งก็อยากมาเล่ามาแชร์ตรงนี้ถึง สาวๆเนาะจ้ะ ของแบบนึงนี่อ่าของของแม่หนึ่งนี่คือสิบ่แบบสายสายฝอเด้อจ้ะเอาเป็นสายย่อเนาะจ้ะสายย่อเนาะ <laughs> เออสายย่อ ก็เนาะจ้ะแม่หนึ่งได้รู้ข่าว ได้รู้ข่าวของสาวไทย ของเฮาแต่งงาน แต่งงานเนาะจ้ะกับสามีฝรั่งมาอยู่กับสามีฝรั่ง อืม ได้ นานพอสมควร เนาะจ้ะมันหนีบ่พ้นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเด้คู่กันแล้วมันก็หนีหนีบ่พ้นเรื่องนี้เนาะจ้ะอืมก็ปฏิเสธบ่ได้ เนาะ อืม ก็ทุกครั้ง เธอบอกว่า ทุกครั้งที่ทะเลาะกัน ที่ทะเลาะกับสามีของเธอ สามีฝรั่งคนนี้ ก็จะชอบขู่เธอ ขู่อิหยังวะติ ขู่ ว่าจะส่งกลับไทย เนาะจ้ะ ทุกครั้งเลยแหละที่เธอที่เธอนั้นว่า เดี๋ยวฉันสิส่งเธอกับลูกกลับไทย เนาะจ้ะเออ แล้วก็ เธอก็ได้บอกไปว่า ก็มีการก็เถียงกันเนาะจ้ะเธอก็บ่ยอม บ่ยอมที่จะกลับไทย เพราะว่าเธอก็ยังมีลูกที่เกิดอยู่นี่ เนาะด้วยกัน มีลูกที่ติดตามมาจากไทยนำเนาะจ้ะ สามีก็ขู่เธออยู่แบบนี้เป็นประจำแต่เธอก็บอกว่าเธอบ่กลับ อืมเธอบ่กลับไทยเพราะว่าลูกก็เกิดอยู่นี่เธออยากอยู่นี่ อยากแบบว่า เริ่มชีวิตใหม่ถึงเธอสิจบกันไปเลิกลากันไป เธอก็อยากเริ่มชีวิตใหม่กับลูก เนาะจ้ะ อ่าฮะ แต่ว่า สามีฝรั่งคนนี้บ่ยอม นอกจากจะขู่เธอแล้ว ยังบ่ยอมให้เธอ อยู่ที่นี่ กับลูกๆ เขาว่าเธอเกิดว่า เลิกกันไปกับเขา เธอจะต้อง กลับบ้านเธอกลับประเทศเธอและเอาลูกๆของเธอกลับไปพร้อม เธอสิอยู่นี่บ่ได้ เนาะจ้ะ นี่กานี่ก็คือเกิดขึ้นจริง เนาะจ้ะ เพราะว่าอ่า บางคน ก็คงสิได้ยินเรื่องเล่าที่สาวไทยเฮามาแชร์ประสบการณ์หรือว่าเล่าอิหยังเนาะจ้ะเอ่อให้ฟังนี่ อันนี้ก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นจริง กับสาวไทยเฮากับสามีฝรั่ง เนาะจ้ะ อ่าฮะอ่าแม่หนึ่งได้ได้ได้ยินได้ยินอ่าเทื่อหนึ่งนั่นขนาดว่า ยึดพาสปอร์ตคุณไว้แม่หนึ่งเห็น นะจ๊ะยึดพาสปอร์ตเจ้าไว้อันนี้แม่หนึ่งก็อยากมาเตือน เตือนให้ระวังเด้อจ้ะถ้าเกิดว่ารู้ว่า อ่า เจ้ากับสามีเจ้านี่ระหอกระแหงกันหรือว่าเถียงกันบ่อยๆนี่ ให้เก็บพาสปอร์ตของเฮา หรือถ้าเจ้ามีสองพาสปอร์ตให้เก็บพาสปอร์ตไว้ดีๆเด้อจ้ะ อืม เก็บเอกสารที่ ที่เป็นของเฮาน่ะจ้ะโตจริงเลย สำคัญเลยโตจริงเก็บไว้ให้ดีๆ เพราะว่าเจ้าบ่รู้ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น เนาะจ้ะคืออย่าง เรื่องนี้ เพิ่นขู่ทุกครั้งเลยที่ทะเลาะกันกับเธอ และเธอก็ขอเลิก ไอ้เจ้าสามีฝรั่งนี่ก็ทุกครั้งที่เธอขอเลิกก็บอกว่าอยู่นี่บ่ได้ สิส่งกลับ กูนี่ส่งมึงกลับมึงต้องกลับกับลูกอ่ะว่าภาษาบ้านเฮาเด้อจ้ะก็ ก็อย่าว่ากันเด้อประมาณนี้นะอย่างเด้อจ้ะนี่คือเกิดขึ้นจริง กับสาวไทยเฮา สิเอาจั่งใดต่อไป อิหยังต่อไป ตอนนี้ก็แม่หนึ่งก็คือสิบ่ได้มีคำตอบให้ดอกเด้อจ้ะว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อไป ว่าเธอสิเอาจั่งใดต่อไปก็ยังเตือนเนาะจ้ะแม่หนึ่งก็ยังยังเว้าอยู่ในหลายๆคลิป ในหลายๆคลิปว่า ก่อนที่เจ้าสิย้ายมาอยู่กับสามีฝรั่งเจ้าข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรมานี่ เจ้ารู้จักสามีของเจ้าน่ะ ดีพอหรือยัง แม่หนึ่งก็ฝากไว้ตรงนี้อีกรอบแล้วกันนะจ๊ะเนาะก่อนสิอ่าตัดสินใจจากพ่อแม่เฮามาเบื้องบ้านเกิดเมืองนอนเฮามาอยู่กับเขาเฮารู้จักเขาดีพอแล้วบ่ฝากไว้แค่นี้ละจ้ะจะกินน้ำก่อนคอแห้งเนาะจ้ะสวัสดีจ้า